เอาโจเวอร์ถอยหลังมา ต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่สองนะกับ D-Max แล้วก็จิ๊บ เอ้ยไม่ใช่จิ๊บสิซูซูกิสี่คูณสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไหนแก นั่น มาดูกันที่ว่ายิงดิฟเต็มกำลังเลยโจเวอร์ แข็งนะอย่าย้ายพลัดน้ำดิโอเค ก็คือตรงกลางเนี่ยวิ่งได้แบบไม่ต้องหายห่วงเลยแต่ว่าตรงน้ำเนี่ยไม่ได้เลยนะ จมเลย เหงื่อตกเลย เฮ้ยโจเวอร์ เดินหน้าหน่อยเดินหน้าล้อตรงเดินหน้าไหม เดินหน้าก่อนล้อตรง เอาแทงมาเลยเหยียบไปมิด
เดินหน้าไปเลย
ยิงดิฟยิงดิฟ
เดินหน้าไปเลย
เดินหน้าไปอีกก่อน คุณคิดดู มันเริ่มหนักแล้วนะ เดินหน้าไปไหมแล้วก็แทงมาได้ปะ <laughs> มึงขับดิ
เดี๋ยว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 
ไม่ไหววะหนัก
วางเลยครับ
ยิงดิฟก็ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่เลยครับฝังเลยครับ
ฟังได้เดี๋ยวแป๊บนึงให้กูต้องโชว์อีกแล้วเหรอ
โชว์ก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นมันหนักนะ
เอกมึงมาโชว์ดิวะวันนั้นเราตอนนั้นติดตรงนี้ไง
เหรอ หนักครับหนักครับ
ทำไม่ได้ไหม
เอาไงเอาไงเร็วเร็วเร็วพออยู่
ถอยไปได้ไหมพี่
พี่ใหม่สุดท้ายพี่ใหม่ก็ปล่อย
ว่าแย่จังต้องถอยแล้ว เต็มกำลังเลยใช่ไหมโจเวอร์ ก็คือฝังนะมันโอ้โหสุดยอดนะ
ไม่ถ้ามันไปหน้าอยู่นี่เมื่อกี้มันลงล็อกล้อหน้าเลยล้อหลัง
เดินเดินหน้าช้าๆไต่นิดนึงนี่ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้องเร็วมากถ้าไม่ได้ก็ไม่บื้อเดี๋ยวรถไถดันซ้าย
พอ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 
ต่อ
พอพอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยรถไถดันท้ายเอาแต่
มึงดึงเบรกมือทำไมอ่ะ
ไม่ต้องดึงเบรกมือครับไม่ไปไหน รถไม่ไหลแน่นอน รถไม่ไหลแน่จม แม่งจมทั้งสี่ล้อ ไม่ต้องดึงเบรกมือครับ กลัวรถไหลครับพี่กลัวรถไหล ว่าแต่พี่แหละมาได้ปะลองดู เต็มคาราเบลครับพี่ เดี๋ยวรถไถงัดแล้วก็ดันไปเลย รถจิ๊บเบานะในข้อดีของมันถ้าถ้าใส่ดิฟล็อกหน้าหลังเนี่ยผมมองว่ามันจะเทพขึ้นมาเลยนะเนี่ยรุ่นนี้
ได้เลยลงมาครับลงมาเลย ลงมาเลยครับลงมาข้างหน้าครับลงมา
มันเหลวหมดเลยนะนี่ดูดินไม่รู้จะจะวิ่งล็อกไหนก็คือจมหมดเลยนะนี่
ลงมา เลย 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 เลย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 
นี่ก็คือความลำบากของชาวสวนปาล์มอย่างเราเรา
ได้ได้ได้พอ
แม่งเจ็บขาใช่ไหม
ราคาก็ลง
ขอนั่งแป๊บ
ไม่เห็นใจชาวสวนเลย
ราคาก็ลงนะรถก็มาติดใช่ไหมพี่โอ้เซ็งเลย ปุ๋ยก็ขึ้น น้ำมันก็แพงแม่เจ้า ฝนก็ตกอีกโอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก นี่ไม่รู้รถไถจะดันขึ้นหรือเปล่านี่เริ่มหนักแล้ว
ไม่โคครับไม่โค
แมคโครต้องมาเลยใช่ไหมพี่
ขึ้นท้องไม่โคไม่โคตรงมา ไอ้เหี้ยผมรู้นะ
งานไม่ใหญ่จริงแมคโครไม่มานะพี่
เพราะว่ามันลากลำบากใช่ไหม นี่ก็คือต้องตอนนะโอ้แบบสุดยอดนะ เขาเรียกว่ากล้าเลอะก็เยอะประสบการณ์
อะไรมันเด้ไม่ใช่รถไฟนะ
หนาหอครับ
อืมได้อะพอพอพอ
ต้องหลัง อะไรเราจิ๊บลมมันไหนเสียต่อ
ไม่ไม่ เราต้องเอาสู้กันนั้นด้วย
พี่อ้วนได้กินโค้กมายังนี่ ผมซื้อไปให้แพ็คหนึ่งแล้วอยู่ที่พี่พ้นไปเอาได้เลยนะเม็ดยังอ่ะ
มิวไม่ทำไม
ฮะ
ถ้าถ้าไม่จะปุ้มคอยบอกนะ
เรือไม่ได้กิน
อย่ากิน
<laughs> เอาได้กิน
แต่ถ้าไม่จะปุ้มเคยโทรบอกนะ
ได้ครับกับพี่อ้วนกับพี่ไม่ ได้พี่ นี่ทีแรกว่าที่ทุกเองแล้วแค่นๆแต่ว่าเออ พี่ไม่มาแล้วก็นะ <laughs> นี่ถ้าผมทุกเองนะโอ้โหเต็มแบบนี้ผมว่าน่าจะติดตรงไหนสักแห่งในในสวนนี่แหละ <laughs> หน้าไม่ได้ออก คุณดูจะเต็มรถแล้วแม่เจ้า ยังอีกประมาณสองสี่หกแปดแถวนะ ปาล์มเล็กนะ ปาล์มเล็กมาออกตอนฝนตก จะบ้าตาย ตอนแรกแทบไม่มีเลยแหละแปลงเนี้ย
ไม่ยัง ไม่ยังต้องกล้า
อ้าวเดี๋ยวรถไถมางัดขึ้นแล้วก็ไปล็อกหน้าเลยนะเนี่ย เออเดี๋ยวบอก เดี๋ยวตรงที่มีน้ำมันบอกแกเล่า ตรงตรงตรงร่องมัน ไหนไหนเดี๋ยวผม
มีแค่นี้ก็เราเรียนเรียนเอาไม่ยาก
เวียนอยู่ตรงนี้ครับไอ้ตรงตรงตรงหัวนั่นจะมีน้ำตรงที่มีน้ำพิเล่าได้เลยน้ำตรงหัวนั่นแหละ
นั่นมันพอแล้วเลยมันข้ามไม่ได้เลย
ไม่เดี๋ยวพี่ต้อนมาเดี๋ยวเอาจากรถก็ได้ไม่ปลื้อ เดี๋ยวรถไทยยังไม่บื้อพี่นะรถไทยยังไม่โคยังเอ้ยไม่ต้องกลัว เอาโชเฟอร์ดิฟออกเลย เอาเดี๋ยวมาดู แทรกเตอร์สี่เจ็ดนะครับดัน D-Max บรรทุกปาล์มประมาณตันกว่าแล้วแหละตอนนี้น่าจะขึ้นยากแล้วนะไปคลิปหน้าคลิปนี้ประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ